คุณผู้หญิง คุณพอจะมีเวลาสักครู่ไหมครับผมอยากจะมอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้กับคุณมันเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณที่คุณจะปลดหนี้คุณเป็นผู้หญิงเลี้ยงเดี่ยวมีลูกแมวทั้งหมดสี่คนชื่อมาเฟียแฟรงกี้เฟรดี้เทลแล้วก็ฟองดูเคยกู้เงินมาสามครั้งแต่ไม่ผ่านเลยคุณเป็นหนี้อยู่ตอนนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาทและเคยทำธุรกิจมาแล้วเจ๊งกว่าแปดสิบแปดครั้งตอนนี้คุณต้องการเงินเพื่อไปปลดหนี้และเลี้ยงดูแม่และพ่อที่เสียชีวิตไปเมื่อเจ็ดสิบแปดล้านปีก่อนคุณกำลังกังวลว่าในอนาคตคุณคุณจะมีเงินซื้อขนมกินหรือเปล่าคุณไม่มีเงินแม้แต่จะกินข้าวตอนนี้คุณต้องการกินปลาทูกับข้าวเหนียวผมมีโอกาสที่ยิ่งใหญ่มาเสนอให้กับคุณ นี่คือขนมทั้งหมดที่ผมมี เดี๋ยวก่อนถ้าคุณอยากได้ขนมชิ้นนี้ ผมจะวางไว้ที่ด้านซ้ายถ้าคุณทายถูกคุณจะได้ขนมไปแต่ถ้าคุณทายผิดคุณจะโดนผมลงโทษโดยการจุ๊บปาก ไอ้ขี้โกง คุณมั่นใจใช่ไหมครับ ว้าวเก่งจังวะลูก ทำไมหนูเก่งจังเลย ผมมีเกมมาเสนอให้คุณเล่น ถ้าคุณสนใจ ติดต่อผมมานะครับ ผมจะรอการติดต่อจากคุณ รอนะ รอก่อนนะลูก ดีมากไปแล้ว ครอบครัวคุณกำลังลำบากใช่ไหมครับเรากำลังยื่นข้อเสนอให้กับพวกคุณโดยการที่เราจะปลดหนี้กับพวกคุณและเพิ่มเงินให้กับเจ็ดสิบแปดล้านบาท เอา เอา เล่น Squid Game กับแม่ไหมเอา โอเคหนูตอบรับแล้วไปไปเล่น Squid Game กัน สภาพสภาพแขก วี ไอ พี แบบ
ยุงกัดไหน เร็วๆดิ ยุงกัด
และนี่คือแขก วี ไอ พี ของพวกเรา เกมแรกจะเป็นเกม A E I O U ตอนนี้นะครับเรามีแขก วี ไอ พี ของเราทั้งหกชีวิตนะครับจะทำการเลือกว่าตัวไหนจะเข้ารอบพี่ก๊อตเลือกตัวไหนครับ
มาเฟีย เฮ้ย
ถ้าเกิดมาเฟียตายก็คือพี่ก๊อตตายตกรอบนะ
ได้
บอลเลือกคอนฟาน
บอสจะเป็นบ้านเอาอ่ะ
ไปไก่บอสครับบ้านบ้านครับมันต้องบ้านบ้านเท่านั้น
เดี๋ยวก็เลือกฟ่านๆค่ะ
โอเคทีมเดียวกัน
เพราะว่าฟันฟ้านฉลาดนะทุกคนเลยเลือกฟันฟ้านพี่เมย์
มาในนก
อันนี้น้องแบงค์สมาชิกใหม่ของเรานะครับทุกคน
ผมเลือกอาฟงครับ
อ่าน้องแบงค์เลือกอาฟงนะครับทุกคนผมเล่นด้วยผมเลือกฟันฟ้าน ขอบคุณแก๊งหมีทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมเล่นเกมกับพวกเราในวันนี้ ถ้าพวกแก๊งหมีลูกๆทุกตัวรอดไปได้ พวกหนูจะได้เงิน เอาไปซื้อขนมนะลูกนะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจมาหาป๊าป๊าก่อน เข้าใจไหมคะหนูเข้าใจนะ เกมที่หนึ่งเกม A E I O U กฎคือทุกคนสามารถเดินหน้าขึ้นมาได้เมื่อเด็กน้อยผู้หญิงคนนี้หันหลังและร้อง A E I O U ถ้าเด็กน้อยเห็นว่าใครขยับตัว คนนั้นต้องถูกกำจัด ผู้ที่เข้าเส้นชัยได้โดยไม่ถูกจับภายใน ห้า นาที จะผ่านเข้ารอบต่อไปอาฮิอาฮิ A E I O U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  นิ่ง นิ่งจัด A E I O U A E I O U นิ่งมาก นิ่งเกิน A E I O U A E I O U I O U A E I O U A E I O U A E I O U O U โอ้เก่งจัง
ไม่มีใครพาเลย
A E I O U A E I O U A E I O U O U หมายเลขสิบถูกกำจัด หน้าไม่อายเลย เขาที่ใจหน้าไม่อายโดนกำจัดแปง แปงแปง A E I O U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  เก่งจังเลย A E I O U A E I O U A E I O U โอ้ย A E I O U A E I O U A E I O U หนูยังไม่เข้าเส้นชัยนะอีกนิดเดียว A E I O U A E I O U คุณฟ่านฟ่านผ่านเข้าด่านต่อไป อันหนูเก่งจังเลยหนูเข้าเล่าเหรอ A E I O U A E I O U A E I O U อุ้ย
เก่งจังวะ
ลูกสุดท้ายแล้วลูก A E I เอ้า เอ้า
เฮ้ย ได้แล้ว
หนูเก่งจังเลยหนูเก่งจังเลยหนูผ่านเข้ารอบด้วยนะขณะผมเป็นทีมงานผมยังดีใจเลยนะครับทุกคน ดูชีวิตไม่ดี ชีวิตไม่ดีดูชีวิตไม่ดีเหรอคะโอ้ขอบคุณที่มาเป็นตุ๊กตาให้ป๊าป๊านะป๊าออกให้ค่ะ เนี่ยหนูเก่งมากเลย ขอบคุณตุ๊กตาของเราวันนี้ด้วยนะครับ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เกมที่สองเกมนี้คือชักเยอร์ครับทุกทีมต้องไปยืนบนหอคอยและกระชากทีมฝั่งตรงข้ามให้ตกลงมาถึงจะชนะครับ แบ่งทีมโดยการสุ่มดวง ทีมที่หนึ่งนะครับผมจะอยู่ฝั่งนี้นี่
อ่า
ทีมที่สองจะอยู่ฝั่งด้านนู้นมาทุกคนกระซิบแบงค์นะเลือกทีมที่หนึ่งหรือที่สองกูก่อน
กูขอคนสุดท้ายเลยถ้างั้น
ใครเลือกเบอร์หนึ่งบ้างน้องแบงค์
มีพี่อู น้องบอส น้องเกล แล้วก็พี่ออฟครับ
แล้วใครเบอร์สองน้องแบงค์
พี่เมย์คนเดียวครับ
เฮ้ยได้ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวไปเริ่มเกมที่สองกันเลยไป หมอ มันมัน เอ้ย มัน พี่แม่เต็มร้อยมั่นใจเท่าไหร่หันไปบอกกล้อง
เออ
สู้ไหม เอายังเอายังสูสีว่ะ
พร้อม เออ
เป็นการต่อสู้ที่สูสีจริงๆ
พี่แม่พร้อมไหม พร้อมมากไหม โอ้โห สามเอาละสองหนึ่งไป เฮ้ย
ให้เชื่อสิ่งผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่ง
พี่เมย์เป็นไงบ้างอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ดึงสุดแรงเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแต่เมื่อกี้เราช่วยกันแบบสุดพลังเลยเนาะ
ใช่ ตัวเราลากกับพื้นเลยเมื่อกี้
ตึงว่ะ
ไอออมดึงแค่เนี้ย
นี่ดึงจริงนะดึงสุดแรงเขาดึงสุดแรงเกิดนะแต่นี่ถือกำไว้อย่างเงี้ยไอ้ข้างหลังเลยไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ นี่ก็กำไว้ก็แบบเฮ้ยเมย์เมย์ดึงจริงนี่หว่าแค่สาว
เก่งมากเลย
เย้
เก่งมาก
ตกรอบไม่ใช่หรอตกรอบไม่ตกรอบ
บ๊ายบา
พี่เมย์ตกรอบ
ย
แป้ง โอ้โห ตกน้ำก็แย่แล้วยังยิงเขาอีกเหรอ
เอ้ามันไม่ตายอ่ะ นี่คือเกมสุดท้ายของพวกเรานะครับผมนั่นก็คือสะพานกระจกสองด้านนี้นะครับผมจะมีกระจกนิรภัยและก็กระจกธรรมดานะครับทุกคนนะมีทั้งหมดห้าเก้าถ้าผ่านไปฝั่งนั้นได้ จะเป็นผู้รอดชีวิต พี่เมย์ พี่เมย์ตายแล้วนะ
ผู้รอดชีวิตใช่ไหม
ไม่อันนั้นมันตายไปแล้ว
อ๋อตายแล้ว
โอ้ไม่ออกใครออกเล่นคนแรก
ไม่มีเตรียม
ไม่มีเตรียมไม่มี
ไม่เตรียมไม่มีเตรียมไม่มีเตรียม
ไม่มี โอ้น้อยออกออกคนแรกเดินคนแรก
โอเค
มาโอ้น้อยออกอ้าว
เหี้ยเอ้ย
อ้าวดำดิดำดำดิได้ยินดำ
เฮ้ยเฮ้ย
คนแรกโอ้ แล้วทำไมอ่ะถ้าถ้าคนแรกเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนอ่ะ
เอาก็เดินไปเลยนะโอ้น้อยออกสามคนโอ้น้อย
ที่เหลือ
น้อยออก
โอ้นี่ เฮ้ยมาอันนี้เป่ายิงฉุบแพ้แพ้คนที่สามนะครับ
แพ้นะ
แพ้คนที่สามเป่ายิงฉุบ
หนึ่งสอง นั่นไง ไปสิไปไปเร็วไปวันนี้จะกลับบ้านแบบตัวไม่เปียกจะกลับบ้านแบบตัวไม่เปียก
มา เอาไป มึงออกมาเบอร์หนึ่ง
ไป
ไปดิ
ไป
มันมีเวลาอยู่
ไป
เราไม่รู้ว่าด้านไหนคือกระจกนิรภัยหรือกระจกธรรมดาตัดสินใจดูดีๆเช็คไม่ได้สิมองด้วยตาวิเคราะห์วิเคราะห์ดีวิเคราะห์
เช็คไม่ได้ใช่ไหม เช็คไม่ได้ใช่ไหม
วิเคราะห์วิเคราะห์ยากที่เห็นเนี่ย ไป
ถูกกำจัดไป
มอไซค์ไปแล้ว
นี่ไปได้แล้วอันนี้ไปได้แล้วอันนี้ปลอดภัยแล้ว
แต่ตรงนี้ ตรงนี้ใสนะ ตรงนี้ใสสบายเลย
คิดดีๆคิดดีๆก่อน
ไป ไป
ไปเวลาจะหมดแล้วไป
ไป มันเวลาจะหมดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ใจใจเพื่อน เดี๋ยวดูดีๆก่อนว่าอันไหนมันแข็งอันไหนมันอ่อนกระจกนิรภัยที่เธอยืนอยู่เนี่ยมันไม่มีหญ้ามาบังนะด้านหน้ามันมีบ้าหญ้าบังเห็นไหมด้านขวามีสองอันด้านซ้ายมีอันเดียวเธอคิดว่าด้านไหน
ซ้าย
เธอคิดว่าด้านซ้ายคืออะไร
ซ้ายคือกระจก
เอางั้นก็ไป ไป
นิรภัยเหรอ
ไปเลย
ได้ไหมอ่ะ
ไป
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 ไม่จะตกไม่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 ตก เฮ้ย เจ็บไหม
ไม่
กลางอย่างนี้เลยบอกให้อย่างนี้ ไป
เจอแน่
ไปอย่างเดียว
ตอนนี้เหลือ สมมุติไปที่สามใช่ไหมก็เหลือสองครั้งผมก็รอดแล้วเอามาก่อนมาเอามาก่อนอูมาเนี่ยมามามาเอามา
ได้ไปวัดกันเลยอูตกตรงไหนก็เดินไปตรงนั้น
มามามาไปกันมา ได้เอารอนี่ก่อนเอารอนี่ก่อนโอเค
โอเค ไปสิไป
ใจเย็นๆอย่าเร่งดิ
ไป
วิเคราะห์แล้วทุกคนมาดูแบบใกล้ชิดเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว
ผมเป็นช่างกระจกเก่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะก็คือถ้าอูหล่นตรงนี้มันก็ยังเหลืออีกอันหนึ่งใช่ไหมออฟก็ต้องลุ้นอยู่ดี
ใช่ ใช่
หายแล้ว
ทุกคนดูนะครับกระจกนิรภัยเนี่ยมันจะไม่เว้าเว้ยทุกคนมันจะแข็งอย่างนี้เลยเห็นปะ
อ๋อ
ไม่มีเว้าเลยอ่ะแต่กระจกที่มันไม่ใช่กระจกนิรภัยกระจกธรรมดามันจะเว้าเห็นปะเห็นความเว้าของมันปะ
เออ เออเออเออใช่
นั่นแสดงว่า อันนี้คือกระจกนิรภัยเว้ยอันเนี้ย คือกระจกธรรมดา
ไปเหอะ
ไปเลย
หรือว่าอันนี้คือกระจกธรรมดา
มันอาจจะเป็นแผนลวง
เอามีทางธรรมดากระจกนิรภัยไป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 
มีอะไรอยากบอกพ่อแม่ก่อนไปไหม
ไม่ไม่มี
บอกอยากบอกอะไรใครก่อนไปไหมสั่งเสียได้นะตอนนี้
ฝากติดตามช่องอังปัง Channel ด้วย อันนี้อันนี้ฝากจริงๆนะครับช่องอังปัง Channel ไปติดตามเฮียออฟได้ด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยวกระโดดให้ก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรอันนี้นิรภัยอันนี้ธรรมดาสาม บอสออกไปบอสพี่จะไปแล้วบอส
เฮ้ย ไปแล้วเหรอ
สองหนึ่ง
เฮ้ย รอดรอด
แต่ว่าอันนี้ไม่โดนแล้วอ่ะไปตามไป
อัน อันสุดท้าย
เออ
อันเนี้ยมันคือโฟม โอ้โห
เออ
เฮ้ยทำไมเซียนจังวะ
เฮ้ยมันเว้า
รู้ได้ไงอ่ะ
มันเว้ามาดูอันนี้
มันก็ไม่มีอะไรบอกนี่หว่า
ไม่มันเมื่อกี้มันเว้าเลยอันเนี้ย
จริงเหรอวะ
อ่ะแผนต่อไป
กระจกอันนี้ครับทุกคนมันเห็นไหมมันตรงมันตรงมันตรงมากเลยมันไม่มีการรับน้ำหนักของหญ้าเทียมลงไปเลยอ่ะทุกคนว่ามัน
เออ
อ๋อ
ตรงแต่ไอเนี้ยดูดิมัน
เฮ้ย
slope ลงเหมือนน้ำหนักที่มันกดลงมาพอมันมีหญ้าเทียมสองอันอ่ะมัน
เฮ้ย
slope ลงมาใช่ ใช่
ใช่
มันมีหลักการ
ใช่
ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวนะถ้าเกิดผมอ่ะรอดไปได้หรือไม่รอดคือสุดท้ายเราก็รู้อ่ะ
ว่ะ
เออ
คือตอนนี้รู้แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เอาล่ะทุกคนฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับทุกคนนะพี่เมย์ดูแลช่องแทนผม
นี่แหละ
แต่ว่าพี่เบย์
พี่เมย์ตายแล้วนี่หว่า
ใช่
ต่อไปนี้ช่อง HI-END เฮียออฟจะดูแลนะครับทุกคน
เอ้ ยยึดครับ
Squid Game
ไป
ไป ไป เฮ้ย ไอ้ยิง
แป้ง
ปัง เฮ้ยเรียบร้อยสบาย
โอ้
ชนะครับ
ชิว
เฮ้ยเดี๋ยวขอวิเคราะห์ก่อนก่อนโดด
อันนี้มันใส่นะเอาอันนี้มันใส่นิรภัย
มันยังไง เออใส่
อันนี้นิรภัยแน่นอนกระโดดลงมา
กระโดดนี้ฮาเลยใช่ไหม
กระโดดตรงเนี้ยอังปัง Channel แสน sub เลยวันนี้แต่ถ้าเกิดกระโดดตรงเนี้ยคนไม่ติดตาม
เอ อ
เอาจริงเปล่าเอาจริงเปล่ากูไปจริงนะ
เฮ้ย แสนซ้ำนะ
เอาตัดสินใจดูว่าจะเลือกคนติดตามหรือจะรอดชีวิตเอาสามสองหนึ่งไป
เหมียวอีกนิวป๊าป้ารักหนูนะลูกอังปังป๊าป้ารักหนูนะลูก ไป ไป
ทำไมคุณโดดลงมาครับ
อยากได้แสนสองกูอยากได้แสนกูโลภกูโลภ
และนี่คือ Squid Game กับน้องแก๊งหมีนะครับทุกคนนะเราผ่านเข้ารอบมาจากฟ่านๆแล้วก็น้องฟองนะครับเพื่อน แต่ว่าเราก็ผ่านไปไม่ได้นะครับทุกคนนะเกิดจากนี่แหละครับความโลภเป็นสิ่งไม่ดีนะครับทุกคน แล้วสุดท้ายไม่มีใครรอดชีวิตไปได้เลยครับผมตอนสุดท้ายมาตายทั้งที่สามารถก้าวมาตรงนี้แล้วก็เขารอดไปได้เลยนะฝากช่องอังปัง Channel ของเฮียออฟด้วยนะครับผมไปติดตามกันเยอะๆสนับสนุนพี่ชายผมเยอะๆแล้วก็ติดตามแฟนเพจอู๋จุน
ครับผม
HI-END แล้วก็ ไอ จี TikTok อู๋จุนนะครับทุกคน
ก็ไอจีเมจิรนาด้วยนะคะ
เออ ใช่นี่คือ Squid Game นะครับผมกับแก๊งหมีแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสุดสลายไม่ไปจ้า
อ่ะ
แข่งอันนี้ดีกว่าสุดท้ายสุดท้าย
อะไรอะไร
กั้นหายใจใครกั้นได้นานที่สุดเป็นผู้ชนะ Squid Game วันนี้ไปเลย
โอ้ยสบายกูแล้ว
เออ
ใครขึ้นมาคนสุดท้ายชนะ Squid Game วันนี้นะ
หนึ่งหมื่นด้วยหนึ่ง
เอ๊ะ
เออ
หมื่นขอหนึ่งหมื่น
แจกพันเดียวมา
โอ้ยเดียว
ไป
มาสามเอายัง
พร้อม
โอ้ยเย็นหมา สามสองหนึ่ง
เลย เจลแฟร์
คนแรกเลย ไหนอ่ะ
โอ้ยหัวโขก เฮ้ย
เอ้ย ไม่ยอมแพ้เลย
เซียววิ เซียววิเซียววิ
ใช่